รู้จักต่อคามินไหม
อุ๊ย
ไม่รู้ใช่ไหม <laughs> แต่ว่าคนอยู่ในหมู่บ้านนี้ก็รู้จักกันดีนะพื้นที่ซอยทานสำริดตำบลท่าทรายจังหวัดนนทบุรีต่อคามินเขามีชื่อเสียงคือเขาเป็นรปภ.แต่ไม่ได้รักษาความปลอดภัยเลยค่ะวันดีคืนดีนะคะก็เอาอาวุธมีดไปไล่เขาไปไล่ขู่ไรเดอร์ถ้าคุณผู้ชมจำได้เราเคยนำเสนอข่าวนี้จำได้ไหมนี่
ค่ะ อ้าว
ชื่อหล่อนะต่อคามินนี่แต่ไรเดอร์ไปส่งของหมู่บ้านเอามีดไล่เขา
เออ ค่ะ
ไรเดอร์ไม่กล้าส่งเลยไม่รู้ว่าได้กินข้าวหรือเปล่าคนในหมู่บ้านนะคะนี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้น3 กรกฎาคมปรากฏว่ามีการแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่าช่วยมาดูต่อหน่อยเจ้าหน้าที่ก็จับไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็ปล่อยมาไม่ได้มีการบำบัด ล่าสุดเอาอีกแล้วค่ะต่อคามินคนเดิมวันที่11 ตุลาคมตอน 4 ทุ่ม 56 นาทีดูจากภาพวงจรปิด
ทำไมคะ
นี่ค่ะ
ทำอะไร
ต่อคามินเดินมาอีกแล้วค่ะ เอะอะโวยวายเขากำลังคุยกันสนุกสนานอยู่ดีๆสักพักหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมีอะไร
ก็ แล้วยังไง มึงได้ยินมาเมื่อวานอ่ะ
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่
ไม่อยู่
เขาไม่อยู่
เมื่อวานฝนตกตู้มันขยับ
ตู้ไม่ได้ขยับ
เมื่อวาน นี่ก็อยากยุ่งเหมือนกัน
ก็ไม่กลัวเนาะแกก็บุกเดี่ยวมาคนเดียวเลยเนาะ
อืม ค่ะ
คนออกจะเยอะแยะมากมายแกไม่กลัวเลยแล้วแกก็พูดเรื่องอะไรไม่รู้แต่งตัวซะหล่อเชียวนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมจริงๆมันมีหลายวันมากแต่ว่าเราประมวลที่เห็นว่าล่าสุดแกยังคงทำพฤติกรรมแบบนี้
อา ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเลยลงพื้นที่ไปจุดที่เกิดเหตุนะคะปรากฏว่าต่อคามินเงียบเลยค่ะไม่มีการออกมาแสดงเลยว่าเฮ้ยข้าใหญ่นะ
เออ
แต่ไปเจอผู้ที่เดือดร้อนเป็นเพื่อนบ้านชื่อนางสาวบีเธอเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าโอ้พี่สดๆร้อนๆเลยประมาณ5 ทุ่มที่ผ่านมาต่อกลับมาจากทำงานค่ะตะโกนด่าท้าทายตะโกนด่าหนูหนูเป็นผู้หญิงนะพี่หนูก็กลัวนะมันคลุ้มคลั่งมันทุบฝาบ้านตั้งแต่เช้ายันเที่ยงคืนพี่คิดดูสิหนูจะประสาทหลอนแค่ไหนลองฟังดูค่ะ
ไม่อยู่
ก่อนว่าตอนนั้นได้เขาปกติมากเลยนะพี่คือ เนี่ยอยู่มาตั้งแต่เด็กแล้วพี่ แล้วก็อยู่มาตลอดจนมามีต้นปีเนี่ยนะครับ มีมาแบบ ตึ้งแรกๆแล้วก็ว่าเอ้ย มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
นี่ก็อยากยุ่งเหมือนกัน
แต่พอแบบนานๆไปมันหนักขึ้นตามที่คลิปที่เคยลงเลยพี่ว่ามันแบบ มาหน้าบ้าน คอยแบบไปยืนตะโกนด่าบ้านนั้นบ้านนี้ แล้วก็ทุบข้าวของดังดังมากๆเลยพี่ดังแบบ
เขาไม่อยู่
ทนไม่ได้อะพี่เพราะว่าบางทีแบบเขาทำตั้งแต่เช้ายันเย็นจนไปเช้าดึกอีกวันหนึ่งแบบทำนานมาก
ทำคือ
คือ ทุบบ้าน
ในหมู่บ้านบอกว่าเนี่ยไม่กล้าเอาเด็กวิ่งออกมาเลยนะ
อืม
เพราะกลัวต่อคามินตอนนี้ก็เลยบอกว่าขอตำรวจเถอะเอาตัวไปตรวจสอบหน่อยเพราะว่าครั้งนั้นเขาก็ยอมรับว่าเขาเสพสารเสพติดนะคะหลังจากนั้นเอาต่อไปบำบัดหน่อยจะได้เป็นผู้เป็นคนกับเขาสักทีนะคะ
ค่ะ อัน นี้รปภใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เริ่มรปมภแล้ว
ใช่ค่ะ คืออะไรคะ
เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
อ๋อค่ะ
อ๋อ
เป็นห่วงจริงนะคนในหมู่บ้าน
ตำรวจเจอแล้วก็ช่วยพาต่อไปบำบัดสักทีจะได้ไม่หลอนมากคุณผู้ชม
ค่ะ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ